ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่Geek ครับผมเอกครับ
กี้ครับ ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมาทำ follow up review ครับ
โอ้โห ดูดีว่ะ
ดูดีไหม
ดูดีดูดี
มันคืออะไรครับ
Omthing AirFree
หูฟัง Omthing เนี่ย
อืม
Airfree ที่เรารีวิวไปครั้งก่อนเนี่ย มีคนมาบอกว่าพี่มันมีแอปอัปเดต Firmware ได้
เออ
แล้วอัพแล้วเนี่ย เฮ้ย latency มันต่ำลง
จะดีขึ้นอย่างง้นอย่างนี้
เสียงมันดีขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
จัดให้เลย
ผมก็เลยลองดูเลย จริงหรือเปล่า
อ่ะ จริงหรือเปล่า
แต่ก่อนจะอะไรทั้งนั้นครับ
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราครับ
ฝากไว้ด้วย
ตามโซเชียลด้านล่างด้วย
แล้วก็ฝาก
แล้วก็เว็บไซต์ครับคุณเอก
kuhugeek.com ครับ kuhugvk geek ครับก็เป็นเว็บไซต์ที่เรารวมสิ่งที่เรารีวิว
ครับ อืม
และที่สำคัญคือร้านที่คุณจะซื้อของเหล่านั้นได้เป็นร้านที่เราแนะนำและซื้อได้ของอย่างที่เราใช้มารีวิวจริงๆ
ครับ ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม ครับ แล้วอย่าลืมปุ่มจอยด้วยครับ
ครับผม support เราได้เต็มที่
ครับ ครับ
โดยตรงช่องทางนั้นครับ
อืม
ก็อย่างแรกเราก็ไปลองแอป มันมีแอปทั้งบน
อืม
Android แล้วก็บนทั้ง iPhone
iOS
คุณบาสก็ลอง iOS
iOS ผมก็โหลดแอปมาปุ๊บ ผมก็เชื่อมต่อหูฟังเข้ากับ iPhone อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็เปิดแอป
ครับ ครับ
ในว่ามันควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นแบบว่ามันบอกว่า แต่ว่ามันขึ้นคำพูดว่าอะไรวะ ประมาณว่า Firmware นั้นไม่มีอะไรอัปเดตให้คุณแล้วอะไรเงี้ย มันก็วนๆๆๆน่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้บอกว่าเชื่อมต่อด้วยนะ
ครับผม
ก็คือไม่ได้เชื่อมต่อ คือทั้งๆที่หูฟังผมเชื่อมต่อกับ iPhone อยู่เนี่ย แต่มันขึ้นว่ามันขึ้นว่าไม่เชื่อมต่อ
สรุปว่าใช้ไม่ได้นั่นเอง
เออ ผมก็ไม่รู้อ่ะ คิดว่าใช้ไม่ได้ ผมก็เอาหูนั่นแหละ
เออ
ไป test latency ใช่ไหม test ความหน่วงอะไรเงี้ย
เออ
ก็ได้ค่าประมาณเดิม คือตอนแรกผมเข้าใจว่า ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นว่าไม่เชื่อมต่อ แต่มันอาจเชื่อมต่อแล้วหรือเปล่า
มันอัพแบบ background หรือเปล่า
ไม่แน่ใจหรือเปล่า เออ แล้วเลยลองเอาไป test latency ดู
สรุปว่ามันไม่อัพ
มันไม่เร็วขึ้น
มันไม่ได้
มันไม่เร็วขึ้นอ่ะ
มันไม่เร็วขึ้น มันไม่มีอะไรต่างกัน
เออ ผมก็เลยเอาให้คุณเอกไปเชื่อมต่อกับ Android
ผมเป็น Android ผมก็ไปโหลดแอปมาชื่อว่า
อืม
Omthing เหมือนกัน ก็ไป search ในพวก
อืม
App Store หรือ Play Store เลย
อืม ครับ
Omthing
อืม
ก็ลงเสร็จปุ๊บก็ connect
อืม
มันเห็นเลยว่ามันมีตัว firmware อัปเดตอยู่
อืม
ที่สามารถอัปเดตได้
อืม
ตัวที่ผมอัปเดตไปคือล่าสุดของมันก็คือ 1.0.2.6
โอ้โห
1.0.2.6 ถูกต้อง อันนั้นคือตัวที่ผมอัปเดต
ครับ
ตัวเลขเยอะจังเว้ย
ครับ
ก็อัปเดตไปก็โหลดมาอัปเดตก็ใช้เวลาประมาณสักนาทีนึงหรืออะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็เดี๋ยวเราให้ดูก็นั่นคือสิ่งที่ผมอัปเดตไป ก่อนที่จะไปพูดถึงว่า result ของมันเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างคือจริงๆแล้วคุณพัฒน์พูดประโยคนึงเลย
อ๋อ ใช่ใช่
ผมค่อนข้างจะชอบก็คือว่า
คือหูฟังราคาแค่เนี้ย เขายังอุตส่าห์มี Firmware อัปเดตให้เราอะ
จริง
ราคาไม่ถึงพันน่ะ
โอ้ย600-700 บาท
เออ ยังอุตส่าห์ทำแอปมาใส่ App Store ให้เราอัปเดต Firmware
คือการมีแบบ Firmware อัปเดตเนี่ยมันดีมากๆเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ อืม
คือถ้ามีคน feedback เพราะว่าเฮ้ยอะไรไม่ดีเขาก็สามารถ
ครับ
tweak มัน
อืม
ได้นิดนิดซ่อมได้อะไรเงี้ยปรับเท่าที่มันจะทำได้มันดี
ซ่อมได้ ซ่อมได้ อืม ราคา600จะคุ้มกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
ใช่
อัพ Firmware ได้ด้วย AirPods Pro ผมยังไม่เคย ผมไม่รู้นะมันอัพหลังบ้านหรือเปล่า แต่ผมไม่เคยอัพต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยไม่เคยเจออะ
เห็นอัปเดตจริงๆใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอนะ AirPods Pro เนี่ย
คือแอปเนี่ย
อืม
ใน Android อ่ะ
เห็นต่อตาเลยว่ามันอัพอะ
ไม่หมายถึงว่าไอตัว
ใช่ไหม
Omthing อ่ะคือแอปใน
อืม
Android iPhone เนี่ยใช้ไม่ได้
ใช่ใช่
แอปใน Android ก็ดูแบบง่อยๆมาก
เออ
แต่ถึงจะง่อยยังไงก็ตาม อย่างน้อยมันก็อัพได้อะ
เออยังเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราดูอะ
ใช่แค่นั้นผมว่ามันก็เจ๋งแล้วกับราคาเนี้ย
ว่าอัพอะเออ
อ่ะ
อัพหลอกปะวะไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่ะ
เอออัพไปแล้วแล้วไงต่อ
มาดูผลกันแล้วกัน
อ่ะครับ
อย่างแรกเนี่ยมีคนคือจริงๆ Firmware มันเขียน 2 อย่างว่ามันแก้อะไร
อืม
อย่างแรกเนี่ยมันแก้ Bluetooth error
ใช่ใช่
ว่า error มันคืออะไรคุณวัด
ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าที่เรารีวิวใน Omthing ว่าถ้าผมต่อเชื่อมต่อกับ iPhone สมมุติ
เออ
แล้วผมเอาหูฟังเก็บใส่กล่องแต่ผมไปกด
เออ
forget ที่ iPhone
เออ
แล้วผมหยิบหูฟังออกมาจากกล่องเนี่ย
เออ
มันก็ยังจะหา iPhone อยู่นั่นแหละ หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอแล้ว list อุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อใหม่อะ
Bluetooth ใหม่อ่าก็จะไม่มี
มันก็ไม่มีมันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะ
อันนั้นคือสิ่งที่ error
ต้อง reset พออัพ Firmware ไปแล้วปรากฏว่า
อ่า
มันหายครับ หายที่นี้หมายความว่าผมทำเหมือนเดิมคือ
อ่า ไป forget
ต่อ iPhone แล้วผมเก็บหูฟังอยู่ในกล่อง
อืม อ่า
forget iPhone หยิบหูฟังออกจากกล่องปุ๊บ
อ่า
มันมาขึ้นรายชื่อข้างล่างให้แล้ว
เป็น new Bluetooth
ใช่ สามารถเชื่อมต่อใหม่ได้เลย
ตัวใหม่ ครับผม
เออ คือเอาอุปกรณ์หาอื่นมาหาก็เจออะ
ครับผม
โดยที่ไม่ต้องมานั่ง reset แล้วอะไรเงี้ย
อันนั้นคือ
อันนี้แก้ได้จริง
อย่างแรกที่มันเขียนว่ามันแก้
แก้แต่ว่าต้องไปอัพใน
ได้จริง
Android นะ
วิธีการก็คือถ้าคุณมี iPhone แล้วคุณไม่มี Android เนี่ย
เออ
คุณหาเพื่อนที่หน้าตาดีหรือที่คุณชอบอยู่แล้วมี Android
เอางั้นเลยเหรอ
เหรอ
นี่มึงเอางั้นเลยเหรอ
แล้วเข้าไปบอกเขาว่า <laughs> อยากช่วยอัพ Firmware ให้หน่อยอะไรเงี้ย
คืออย่างน้อยนะวันนี้ iPhone มันยังเชื่อมต่อไม่ได้
ใช่ใช่
เอออ่ะ
ใช้แอปที่อัพจาก
อัพแล้วหนึ่งข้อนี่คือแก้ได้
Android แล้วกัน
Bluetooth Error เนี่ยแก้ได้แล้ว ข้อ 2ที่มันเขียน
ข้อ 2 เนี่ยมันเขียนว่ามัน improve ENC
อืม
ย่อมาจากอะไรครับคุณวัด
Environment Noise Cancellation
คือเวลาใช้ไมโครโฟนคุยโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ยมันจะมี
โทรศัพท์
environment noise cancellation
อืม
environmental noise cancellation
อืม
ก็คือลดเสียงรบกวนจาก
สิ่งแวดล้อมภายนอก
สิ่งแวดล้อมภายนอก
อืม
และมันบอกด้วยว่าเพิ่ม amplify phone call เหมือนเพิ่มเสียงอ่ะบูสเสียงอะไรเงี้ย
เหมือนกับพูดแล้วเสียงจะดังขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ เราไปทดสอบมา
อืม ครับ
ก็อย่างแรกเนี่ย ก่อนที่เราพูดว่าเป็นไง ไปฟังกันก่อน
อืม ครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง 1more Omthing Airfree นะครับ หลังจากที่อัพ Firmware นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบๆนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง 1more Omthing Airfree นะครับ หลังจากที่อัพ Firmware แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ ผมอยู่บนถนนนะครับตอนนี้ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
ผมว่ามันชัดเจนขึ้นเลยนะ
อืม
คือเสียงมันมีแบบ
มีมวลป่ะ
มีมวลขึ้นอะไรเงี้ย
เออดูมีเบสอะเทียบกับตัวเก่าที่เราเคย
เออ
test อะนะ
เออ
ไม่ใช่ตัวเก่าตัวเดิม
ก่อนที่จะอัพ Firmware
ใช่ อืม
แล้วก็เสียงการตัด noise ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม อืม
นอกจาก 2 จุดที่เขาเคลมมาแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังมีคนคอมเมนต์แฟน ช่องเราคอมเมนต์ว่า เฮ้ยพี่
อ่า
latency มันดีขึ้น เสียงมันดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็เราใช้หูเทพในการอัดกราฟเทียบกัน กราฟอะไรคืออะไร
เส้นสีแดงอ้วนๆเนี่ยก็คือไอตัว Omthing ก่อนที่จะอัพ Firmware เส้นสี ส้มๆบางๆเนี่ย
ส้ม บางๆ
ที่อัพ Firmware แล้ว แทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลย แต่มันจะต่างไอ้ตรงช่วงย่านเสียงกลางเนี่ย
ไม่ 1K ถึง 3K
ที่ตัวใหม่เนี่ยมันเหมือนจะ boost มานิดนึง
boost ขึ้นมาประมาณสัก 2-3 dB ได้
ทีนี้พอไปฟังเนี่ยผม
รู้สึกต่างกันจริงไหมที่มัน boost เห็นขึ้นเห็นเส้นเนี้ย
พูดยากว่ะ คือผมฟังครั้งแรกผมไม่รู้ผมอุปทานไหมนะ ผมเห็นเส้นเนี่ยไปก่อนหรือเปล่า เลยนำความรู้สึกผมหรือเปล่า แต่ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกเหมือน
คือ ดีขึ้น
เหมือนมันดีขึ้นว่ะ
คือจริงๆถ้าใครไม่เคยดูคลิปแรกที่เรารีวิว Omthing กันเนี่ย
ครับ
คุณพัดอธิบายเสียงไว้ว่า
เสียงกลางมันเหมือนมันบางไปหน่อย
คุณ ขาดไปนิดนึงใช่ไหม
เหมือนกันกลอง snare มันไม่แน่น มันไม่แบบได้ยินในเสียงอัดขอบไม่ได้ยินเสียงหนังอะไรเงี้ย ความรู้สึกอะนะ
ครับ
อันนี้เหมือนมัน
พออัพปุ๊บละ
ไม่รู้ดิ เหมือนมันจะดีขึ้นว่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจริงๆแล้วเรา test กราฟก่อนที่คุณพัดจะฟังอีกรอบนึง
คือผมมาเห็นเส้นนี้ก่อนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าความรู้สึกผมมันไอ้นี่ฝากหน่อยแล้วกัน
ว่า
คนทางบ้านไง ก็ไปอัพ Firmware ตามเราแล้วลองฟังแล้วมาเม้นแสดงความเห็นกันได้นี่
คือ จริงๆผมว่ามันค่อนข้างยากมากในการที่จะฟังออกในการเปลี่ยนแปลงแค่เนี้ย
เป๊ะๆใช่ไหม
ถ้าไม่มีแบบหูที่มันอยู่ข้างๆกันหูอันนึงอัพกับหูอันนึงไม่ได้อัพแล้วมาฟังกัน
แล้วปุ๊บ แล้วมาฟังเทียบกันเลยจะๆอะไรเงี้ย
เทียบกันอย่าง นั้นจะฟังออกแต่ถ้าแบบคือของเรามีแค่หูเดียว
ใช่
เราอัพเสร็จปุ๊บเรามาฟังเอ๊ะอันเก่ามันเป็นไงวะ
เราไม่ได้ฟังมาหลายวันแล้วเนี่ย
อะไรเงี้ย
2-3 วันแล้วอะ
แต่คือผมบอกคุณพัดว่าเอาความรู้สึกแรกซึ่งคุณพัดบอกว่า
เหมือนจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้น
ใช่ เหมือนเสียงกลอง เสียงกลางอะ เสียงร้องอะ
แต่จริง
มีเนื้อกว่าเดิมนิดนึงอะ
ผมอยากบอกไว้นิดนึงคือกราฟเราผมว่าค่อนข้าง
ครับ
accurate เวลาเราทดสอบมาอะไรเงี้ย
ครับ
เวลาเราได้ยินเสียงไหนชัดเสียงไอ้หูนี้เบสเยอะหูนี้แบบแหลมเยอะหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันค่อนข้าง accurate เพราะฉะนั้นคือถ้ามันเห็นมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงอย่างนี้จริงๆมันอาจจะ
นี่มันก็ไม่ได้เพิ่มน้อยนะ มันเพิ่มหลายย่านอยู่นะ
ช่วงหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง
ตั้ง 1K ยัน 3K เลยนะ
ก็อาจจะดีขึ้นจริงๆประมาณนั้นอ่ะ
ง่ายๆไง คุณผู้ชมทางบ้านก็ไปอัพดูแล้วลองแสดงความเห็นกันได้นี่
ใช่ลองให้ความเห็นดูว่ามันเสียงดีขึ้นจริงหรือเปล่าแต่มันไม่ได้บอกนะคือใน
ใน
Firmware
อ๋อ
ว่ามันอัพจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do. Really for the us two, and I miss you, baby.
ครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆรายการคอมเมนต์กันว่าเฮ้ย
ครับ
latency มันดีขึ้น
อืม
ทั้งที่มันไม่ได้มีเขียนบอกนะ
<chuckles>
วัดให้เลยครับ
วัดมาแล้ว
ผมวัดใน Android นะคือก่อนหน้านี้ก่อนยังไม่อัพเนี่ยตัว
อืม
AAC เนี่ย370
ครับ
millisecond
อืม
อันนี้ codec AAC นะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอัพปุ๊บ codec AAC เหมือนกัน
ครับ วัดได้
เป็น 408 millisecond
อ้าวช้าลง
ช้าลง
หน่วงกว่าเดิมอีก
แต่คือในความเป็น
อุ๊ยหน่วงกว่าตั้ง 30 millisecond เลยนะ
หน่วงกว่าประมาณ 30 กว่า millisecond
30 กว่านะเออ
แต่ในความเป็นจริงที่ผมเคย test พวกไอ้ latency มา
อืมๆ
เวลาเราต่อหูฟังแต่ละครั้งอะ latency อะมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆมันจะประมาณ
อืม บวกลบได้อยู่ประมาณ 50
บวกลบประมาณ 50 millisecond ได้เป็นไปได้ เพราะนั้นคือให้ผมตอบตรงนี้ก็คือมันประมาณเดิม
อืม
อันนั้นคือ AAC
ครับ
แล้วผมก็ไป test SBC เหมือนกัน
ครับ
Android มันจะเปลี่ยน codec ได้ใช่ไหมใน developer option อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตัวก่อนเนี่ย ก่อนที่ up firmware SBC คือ 305 millisecond
อืม
พอ up firmware ปุ๊บ เหลือ 355 millisecond
ช้าลงนิดหนึ่ง 50
ไม่ใช่เหลือสิ เพิ่มขึ้นเป็น
เออ
355 ซึ่งก็คือบวก 50 ถ้าดูแล้วคือ
พูดยาก
ไม่ต่างกัน
อืม
เอามาดีกว่า ก็
iOS ก็ไม่ต่างกัน
อะไรก็ไม่ต่างกัน
อืม แต่ผมไม่ได้เขียนค่ามาแค่นั้นแหละ
ครับ
เมื่อกี้ที่เรา test กันเนี่ย
ครับผม ครับผม
คุณเอกก็เป็นพยานอยู่เมื่อกี้
เหรอ
อ้าว ก็ test ได้
อ๋อ
310 309 อะไรประมาณนี้แหละ
ใช่ครับผม
ประมาณนั้นแหละครับ
อ่ะก็ประมาณนี้ คือที่เห็นชัดๆเนี่ย
อืม
ว่ามันดีขึ้น
improve ก็คือ Bluetooth
คือสิ่งที่มันเขียนนั่นแหละ
อืม
Bluetooth แล้วก็ตัว
ไมค์
ใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนอันอื่นเนี่ยเสียงหรือตัว latency อ่ะ latency ชัดเจนไม่มีอะไรต่างกัน
อืม
เสียงเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนิดนึง อันนี้คือที่เราเห็น
ฝาก ท่านผู้ชมไป
ครับ
ลองเอาแล้วมาคุยกันด้วยนะ
แต่การที่มันมีคือสุดท้ายแล้วคือไอตัว
<chuckles>
Firmware เนี้ยมันไม่ใช่ Firmware สุดท้ายหรอกที่มันจะอัปเดตได้
อืมอืม
ผมว่ามันก็มี Firmware อัปเดตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แค่มันมีแค่นี้ให้ผมว่า
ก็ชื่นใจแล้วอะ
โอเคแล้วล่ะ
หูฟังราคาไม่ถึงพันมาอัพ Firmware ได้อะ บ้าเปล่า
อันนี้เรา test เล่นๆเพื่อ
บ้าเปล่า
confirm แล้วกันว่า
เออ
คืออย่างน้อย Firmware อัปเดตตอนนี้ที่มีแฟนเราบอกว่าไอ้แฟนช่องเราบอกว่า
แฟนเราแฟนผมยังไม่เคยฟังหูฟังเลยเลย
<laughs> มันดีขึ้นจริงๆมันไม่ได้ดีขึ้นนะ
<chuckles>
latency กับเสียงอะไรเงี้ยประมาณเดิมครับผม
เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กี้ครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย